หัวใจของทุ่งเต้นแรงขึ้นบรรยากาศรอบตัวเริ่มตึงเครียดเขากวาดตามองไปที่เครื่องฉายเห็นฟิล์มยังเหลืออีกเป็นรอบยาวกว่าจะได้เปลี่ยนม้วนใหม่ในหัวเขาคิดว่าคงพอมีเวลาออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งเขาก้าวเดินอ้อมไปที่ด้านหลังรถหกล้อแล้วแอบเดินเลยออกไปอีกไม่กี่ก้าวให้พ้นสายตาผู้คน จุดหมายก็เพียงเพื่อหามุมสงบหลังต้นไม้เพื่อทำธุระส่วนตัว ขณะที่เขายืนฉี่อยู่หลังต้นไม้นั่นเอง ลมเย็นจัดพัดกระแทกเข้าเต็มตัวมันแรงจนเข้าเซถลา เขารีบรูดซิปกางเกงขึ้นมือสั่นเล็กน้อยตั้งใจจะเดินออกจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดแต่หางตาของเขาก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง แสงไฟสองดวงลอยอยู่เหนือพื้นต่ำๆอยู่ห่างออกไปทางแนวป่าลึกตรงหน้า แสงไฟคู่นั้นมันคือไฟหน้ารถ เขาหยุดก้าวทันทีร่างกายแข็งทื่อไม่ใช่เพราะความแปลกของแสงไฟนั้นแต่เพราะเสียงเครื่องยนต์ที่แว่วมาตามลมพร้อมกัน เสียงนั้นเขาคุ้นมากมันคือเสียงเครื่องยนต์รถหกล้อของคณะของเขาเอง มันดังแหวกป่ามาจากความมืดกำลังเคลื่อนตัวช้าๆตรงมาทางที่เขายืนอยู่ ทุ่งสะบัดหัวแรงๆเป็นไปไม่ได้ รถของเขายังจอดอยู่ที่ลานฉายหนังและฟิล์มบ้านผีปอบก็ยังหมุนฉายอยู่ตรงนั้นแต่เสียงเครื่องยนต์และไฟหน้าสองดวงที่กำลังแล่นเข้ามา กลับบอกชัดว่ามันคือรถคันเดียวกันกับของเขา